ต้องบอกว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่เกิดเรื่องราวมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เรื่องการประท้วง Black Lives Matter นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีเหตุไฟป่าออสเตรเลียด้วยกัน ก็มีอีกหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะคะที่ ที่หลายๆคนก็จดจำนะคะ แล้วก็ถูกถ่ายทอดผ่าน ช่างภาพทั่วโลกนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นช่างภาพข่าวค่ะ ล่าสุดค่ะนิตยสาร Time ก็ได้คัดเลือก Top one hundred Photos of twenty twenty หรือ หนึ่งร้อย ภาพที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบ นะคะคุณณัฐฐา หนึ่งในนั้นเป็นภาพการชุมนุมที่แยกเกษตรเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือภาพการชุมนุมที่มีผู้ประท้วงชูนิ้วชูสามนิ้วนะคะที่แยกเกษตรเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งภาพนี้นะคะถ่ายโดยคุณศักดิ์ชัยลลิตนะคะจากสำนักข่าว เอ พี ค่ะ ก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย ภาพที่นิตยสาร Time เลือกให้เป็นภาพที่ดีที่สุดของปีนี้ค่ะ ซึ่งนอกจากภาพการชุมนุมในไทยแล้วก็ยังมีภาพอีกมากมายนะคะจากหลายเหตุการณ์ทั่วโลกค่ะที่สื่อความหมายและเรื่องราวของปีนี้ค่ะ หนึ่งในนั้นนะคะมีอีกภาพหนึ่งก็คือภาพผู้ประท้วงชูกำปั้นขึ้นฟ้าที่อนุสรณ์สถานลินคอล์นในวอชิงตันดีซีเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน หลังจากการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์ชายผิวดำที่ถูกตำรวจผิวขาวใช้กำลังจับกุมและทำให้เสียชีวิตนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ของจอร์จฟลอยด์ก็จุดประกายการประท้วงครั้งใหญ่ในสหรัฐ และก็ได้แผ่ขยายไปทั่วโลกด้วยกันค่ะ ภาพนี้ถ่ายโดย อันเดรชุงนะคะจากนิตยสารไทม์ค่ะ
อีกภาพหนึ่งนะคะเป็นภาพอาสาสมัครที่รับมือไฟป่ากำลังราดน้ำลงไปบนหมีโคอาล่าตัวน้อยเนี่ยนะคะที่บาดเจ็บจากไฟป่าบนเกาะแคนการูทางตอนใต้ของออสเตรเลียเป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจที่เจ้าหน้าที่ทำงานและดูแลสัตว์ที่ถูกกระทบนะคะภาพโดยอดัมเฟอร์กูสันจากนิตยสารไทม์ค่ะ
คือต้องบอกว่าเหตุการณ์ไฟป่าก็ทำให้ หมีโคอาล่าหลายตัวเสียชีวิต แล้วก็ได้รับบาดเจ็บหลายตัวด้วยกันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีภาพผู้ประท้วงนะคะ สวมเสื้อคำว่าโปรดยุติความรุนแรงกำลังถูกลากบนถนนใกล้สนามกีฬาบาร์เคลย์เซ็นเตอร์ของเมืองบรุกลินนะคะ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการประท้วงต่อต้านการเหยียดสีผิวหลังจากการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์ค่ะ ภาพนี้นะคะก็มาจากมาลิกซีดิเบ้นะคะของนิตยสารไทม์ค่ะ
ถัดไปนะคะภาพเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตรวจวัดอุณหภูมิและวัดความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือด ที่โดพาทิลชุมชนแออัดในเมืองพูพูเน่ค่ะประเทศอินเดีย ภาพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจนะคะ ถ่ายโดยอตุลโลเก้จากนิตยสารไทม์ค่ะ
นอกจากนี้มีอีกภาพหนึ่งนะคะที่สนามกีฬา Staples Center นะคะทีมบาสเกตบอล Los Angeles Lakers นะคะส่องแสงสปอตไลท์ลงมายังที่สองที่นั่งอันว่างเปล่านะคะเพื่อไว้อาลัยให้กับโคบีไบรอันนักบาสเกตบอลชื่อดังและลูกสาวของเขานะคะซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางเฮลิคอปเตอร์ค่ะ
และต่อไปภาพเด็กสองคนเดินผ่านสมาชิกกลุ่มทาลิบันในเขตอาลิงกาของจังหวัดแลงแมนในอัฟกานิสถานนะคะ เป็นภาพที่บันทึกไว้โดย จิมฮูเลโบรกจากหนังสือพิมพ์ The New York Times ค่ะ
อีกภาพหนึ่งนะคะชายคนหนึ่งวิ่งผ่านน้ำพุสวนจัตุรัสวอชิงตันในเมืองนิวยอร์กนะคะหลังจากที่ผล ผลการเลือกตั้งสหรัฐระบุว่าโจไบเดนชนะการเลือกตั้งในปีนี้นะคะก็ภาพนี้ถ่ายโดยมาลิเกซิดิเบจากนิตยสารไทม์เช่นเดียวกันค่ะ
ต่อไปก็คือภาพของคนถือช่อดอกไม้ขณะที่ผู้ประท้วงปะทะกับตำรวจใกล้กับสำนักงานตำรวจซีแอตเทิลเวลาไม่นานหลังจากเที่ยงคืนของวันที่ แปด มิถุนายน ตอนเช้ามีคนขับรถฝ่าเข้าไปในฝูงชนผู้ประท้วงแล้วยิงคนในนั้นหนึ่งคนทำให้เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างตำรวจและผู้ประท้วงค่ะ ภาพโดยเดวิดไรเดอร์
อีกอีกภาพหนึ่งนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเล่นดนตรีที่ระเบียงบ้านในมิลานของอิตาลีนะคะซึ่งหลายๆคนก็ต้องกักตัวในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะภาพนี้ของอเลซานโดร กราซานีนะคะของ The New York Times ค่ะ
และมีภาพโอลิเวียแกรนท์สวมกอดคุณยายของเธอผ่านผืนพลาสติกหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานเพราะว่าปัญหาล็อกดาวน์ช่วงโควิด สิบเก้า ภาพโดยอัลเบลโลนะคะจาก Getty Image ค่ะ
อีกภาพหนึ่งที่อยู่ในลิสต์เหมือนกันนะคะตำรวจปะทะกับผู้ประท้วงในฮ่องกงซึ่งก็เกิดขึ้นหนึ่งวันหลังจากที่รัฐบาลของจีนประกาศบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติค่ะภาพนี้นะคะถ่ายโดยแลมยิกเฟยนะคะของ The New York Times ค่ะ
และภาพสุดท้ายค่ะภาพของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กลับมาอย่างทำเนียบขาวหลังจากพักรักษาตัวจากโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลนะคะเป็นภาพที่คงจะได้เห็นว่าถอดหน้ากากอนามัยภาพโดยแอนนามันนี่เมเกอร์จากหนังสือพิมพ์ The New York Times ค่ะ
คือภาพนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นที่ สื่อหลายสำนักจับตาในช่วงนั้นเลยนะคะเพราะว่าตอนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พาดหัวใหญ่มากทุกสำนักเลยทีเดียวนะคะแล้วพอนายทรัมป์กลับมาปุ๊บเนี่ย ต้องช็อตนี้เลยค่ะ
ก็ถือว่ากลับมาในเวลาอันรวดเร็วนะคะและหลังจากนั้นช่วงหนึ่งนะคะที่เขาจะบอกว่าโอ๊ยผมแข็งแรงรู้สึกเหมือนเป็นซุปเปอร์แมนแล้วกลับมาทำงานได้ตามปกติ หลังจากที่ใช้เวลาไปอยู่โรงพยาบาลไม่เกิน สาม วันนะคะ
ค่ะ
ช่วงนั้นทั้งๆที่ถ้าเป็นคนอื่นติดโควิด สิบเก้า นี่จะต้องพักรักษาตัวกันนานทีเดียวค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะนั่นก็คือภาพแห่งความประทับใจได้เห็นการทำงานหนักของบรรดาช่างภาพ หลายๆท่านต้องเสี่ยงชีวิตนะคะ กว่าจะได้ภาพประทับใจที่เราเห็นเป็นภาพข่าว
ค่ะ
เกิดขึ้นจากสถานการณ์จริงๆ ปีนี้นี่คนประท้วงเยอะทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ เกิดขึ้นหลายประเทศทั่วโลกนะคะ ทั้งในอเมริกา ทั้งในฮ่องกง รวมถึงไทยเอง แล้วอาจจะมี แล้วจริงๆ มันก็มีอีกหลายประเทศทั่วโลกที่เราไม่ได้พูดถึงนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากดูนะคะว่าในร้อยภาพมีภาพไหนอีกบ้างที่เราไม่ได้นำเสนอในวันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ Time Magazine นะคะ